ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องวาลาพระเจ้าผมก็เวลาการเล่น Minecraft EP ที่ 74 EP นี้ผมจะมาสร้างแบบว่าฟาร์มสาหร่าย ซึ่งฟาร์มสาหร่ายที่ผมจะสร้างมันต้องบันทึกก่อนว่าเราจะสร้างฟาร์มสาหร่าย ซึ่ง EP ที่แล้วผมสร้างไอ้บ้านโมเดิร์นไป นี่ก็พิมพ์ว่าสร้างบ้านโมเดิร์น แต่เราพิมพ์แค่ว่าสร้างบ้านก็พอตอนนี้ แล้วตอนนี้ก็ทำการเขียนให้เรียบร้อย แล้วต่อไปก็เขียนว่าสร้างฟาร์มสาหร่าย ฟาร์มสาหร่าย โอเค และหลังจากที่ผมนั่งงมกับการเขียนหาพยัญชนะไทยอยู่สักพักหนึ่ง ก็ทำเสร็จละ ฟาร์มสาหร่ายอัตโนมัติ เขียนเสร็จแล้วนะ ไม่ใช่ทำเสร็จ แล้วต่อมาผมก็ได้ทำการครับไม้ครับของครับอุปกรณ์ที่จะนำมาเป็นอุปกรณ์แบบว่ายังไงอะทำให้พวกคุณดูว่ามันเป็นยังไง เดี๋ยวผมจะทำให้มันมีของภายในไม่กี่วินาที 1 2 3 ดูนี่สิของผมครบเสร็จเลย หลังจากผ่านไปหลายวันในเกมจัดๆ ก็ทำให้ผมนั้นได้ของมาครบเสร็จแล้ว หลังจากนี้ผมคงจะสร้างง่ายขึ้น เพราะว่าผมมีของครบแล้ว เราก็จะต้องเริ่มด้วยการทดสอบระบบวงจรก่อน ผมขอไปนั่งดูคลิปก่อนแล้วกันนะครับ โอเค เราก็สร้างระบบวงจร ต้องต่อเติมระบบวงจรนิดหนึ่ง เพราะว่าผมต้องทำความเข้าใจกับระบบวงจร เพราะว่าไอ้พวกฝรั่งคุยกับมันแล้วไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่ ก็เลยหมายถึงแบบว่าดูคลิปมันแล้วไม่รู้เรื่องอ่ะ ก็เลยไปนอนเอาใจพักใจก่อน แล้วก็ทำการเริ่มต่อเติมฟาร์มหลังจากที่เข้าใจระบบเล็กน้อยถึงปานกลางแล้วนะ แล้วก็ใส่ของ วางโน่นวางนี่สารพัดสารเพ ซึ่งทุลักทุเลนิดนึง เพราะว่าผมต้องดูคลิปฝรั่งไปด้วย แล้วกด Google แปลไปด้วย แถมยังมีภารกิจต่างๆในโลกชีวิตจริงของผมอีกมากมาย แล้วก็ใส่เติมแต่งนี่นิดหน่อย จริงๆคลิปนี้ที่เห็นผมยืนนิ่งคือผมดูคลิปฝรั่ง แล้วก็ตอนต่อเติมระบบวงจรพวกนี้ที่เห็นระบบวงจรมันใช้ไม่ได้ เพราะว่าผมกำลังทำความเข้าใจกับวงจรอยู่ เพราะวงจร redstone มันเหมือนกับเวทมนต์ในเกม Minecraft เพราะว่าถ้าเราต่อเติมมันดีก็จะเกิดผลดีกับเรา แต่ถ้าเกิดไม่ดี มันก็จะชิบหายเหมือนตอนที่ผมวางน้ำตกลงไปพวกนี้แหละ ซึ่งการต่อเติมระบบวงจรนั้น มันทำให้ผมปวดหัวเป็นอย่างมาก แต่ก็โอเค เพราะตอนนี้ผมก็สามารถใช้ฟาร์มผมได้อย่างลื่นไหลลื่นไหล แล้ว ต่อมาก็มาดูผลผลิตเรา ซึ่งเราสามารถสร้างใหญ่เท่าไหร่ก็ได้ แต่ผมจะเอาเท่านี้ก่อน โอเค ก็ขอบคุณที่รับชมนะครับ ดูเสร็จแล้วก็อย่าลืมกดติดตามและกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ